สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้จะขอนำเสนออีกคลิปนะครับ เป็นรุ่น รวมพุทธคุณ เป็นพิธีใหญ่ นะปีสามแปด นะก็คือก่อนอื่นเนี่ย ก็เช่นเคยครับนามบัตรผม นะครับสีชมพูนั่นแหละ เป็นชื่อเสียงเรียงนามนะชื่อ Facebook ชื่อจริงเลขที่บัญชีจริงเบอร์โทรศัพท์จริงตามนั้น ถ้าคนอื่นให้ท่านโอนเงินโดยทักเข้าไปจะบอกว่ามีการแบ่งปันพระอะไรต่างๆเนี่ย ท่านได้โปรด จดจำตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะเพราะมีลูกค้าผมหลายท่านเคยโดน แล้วก็เคย ผมก็เคยถูก มิจฉาชีพล่อลวงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้พลาดพลั้งอะไรนะครับเพราะเราเรารู้อยู่แล้วเพราะโดยอาชีพส่วนตัวก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจรักษาความปลอดภัยอันนี้ก็มีความห่วงใยโดยหลักการเบื้องต้นเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาชมภาพเลยครับ มาครับ ให้ชมภาพ เรียงตามลำดับโค้ดเพื่อป้องกันการสับสนนะครับโค้ดที่ผมให้ชมนั้นก็คือโค้ด เฮงนะครับภาษาจีน ครับก็ขอเรียนย้ำว่าผมมีความประสงค์จะแนะนำสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ๆที่เข้ามายังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นของหลวงปู่หลิวนะครับผมก็เป็นศิษย์หลวงปู่หลิวก็มีความห่วงใยในเรื่อง ถูกโจรกรรมพุทธคุณนะครับปลอมแปลง นาเหรียญแล้วก็ ให้ท่านไปแบ่งปันเช่าหาตามตลาดนัดพระเครื่องต่างๆนะที่มันมีสอดแทรกอยู่อยู่เสมอๆแต่ถ้าเผื่อว่าท่าน ซื้อในชมรมหรือซื้อกับผู้ที่เขามีความรับผิดชอบรับประกันท่านก็จะสบายใจแต่กรณีตรงนั้นราคาก็อาจจะสูงหน่อยนะครับแต่ถ้าท่านไปเสี่ยงดวงเองวัดดวงเองเนี่ยอย่างน้อยที่สุดท่านได้รู้ ได้ได้จดจำเล็กๆน้อยๆเอาไว้ก่อนเนี่ยตามที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อย โค้ดเฮงก็คือตรงนี้ครับ หน้าต่างโค้ดเฮงนะครับ เนี่ยตัวนะ ตัวนะ นะแล้วก็โค้ดตัวนี้แล้วก็โค้ดดอกจันเนี่ย นะ โค้ดมิอะไรเนี่ยครับสามตัวนี้จะตอกตำแหน่งเดียวกันยกเว้นเนื้อกรรมการที่มีแปดร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญอันนี้จะไม่เล่าถึงนะครับ เป็นหน้าเงินหลังนวะอันนั้นมีเลขกำกับชัดเจน ไม่มีการปลอมแปลงนะครับหรือปลอมแปลงก็รู้ก็ก็ไอ้นั่นได้ แต่ว่าก็จะมีให้เราเห็นน้อยมากแต่เรื่องเหรียญเนี่ย มันมีการทำเก๊ทำปลอมมาเยอะนะครับเพราะเป็นเหรียญที่โด่งดังนะหลวงพ่อคูณหลวงปู่หลิวร่วมปลุกเสก นะครับ ดังนั้นเมื่อปีสามแปด ยอดผลิตก็เกือบ สี่หมื่น เหรียญนะคร่าวๆถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะส่วนจำนวนบล็อกจำนวนตัวตัดเนี่ย ก็มีหลายบล็อกหลายตัวตัดด้วยกันเกินกว่าสองแน่นอนนะครับถ้าที่ผมสัมผัสนะ แต่ว่าถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือได้ข้อมูลใหม่เพิ่มเติมก็จะหมั่นมาเล่าให้ฟังนะครับนั้นเดี๋ยวไปไกลดูหน้าตาหลวงพ่อนิดหนึ่งซูมให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งดูหลวงพ่อนะครับ นิ่งๆดูหลวงพ่อนะครับ จะมีความสวยงาม จะมีความงดงามหน้าหลวงพ่อ ท่านก็จะเห็นโคด เงินชัด ตัวณชัดนี่ณกรรมการครับจะใหญ่จะแบบนี้ นะฮะท่านดู วงเดือนที่ผมเรียนเมื่อกี้ นะครับ ลักษณะเป็นวงเดือน ดังนั้น วงเดือนก็จะประมาณนี้ นะครับเขาเรียกว่าวงเดือนบาง นะเห็นไหมโคตรตอกคมชัดลึก เนี่ยตัวนะไอ้โคตรเห่งครับภาษาจีนต้องแบบนี้แหละเป็นรอยตอกนะครับ นะฮะ นี่โคตรมิต่างๆนี่ นั่นลวดลายของสายฝนจะเห็นพลิ้วๆไหวๆนะฝนปลายปลายฤดูหนาวนะครับปลายฝนต้นหนาวอะไรประมาณนี้ ดังนั้นท่านดูเลขห้า นะครับดูระหว่างเลขห้าขา แล้วก็ดูหยดเงิน ดูเลขหนึ่งนะครับดูยัน ผิวตึงเห็นไหมฮะ ผิวจะตึงเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญนะครับถ้าเก๊ก็จะมีความยับย่น แล้วก็พื้นแผ่นเหรียญเนี่ย ตัวหนังสือหรือตัวพวกนี้ก็จะมี รอยปรุๆนิดหน่อย นะ มีรอยกลัดก่อนของกรรมวิธีในการผลิตนะครับ ให้เกิดผิวขรุขระผิวมะละเพื่อเป็นเอกลักษณ์หรือเป็นการป้องกันการการเลียนแบบได้ยากขึ้นนะแต่ของเก๊ถ้าเขาผลิตทำเนี่ยมันก็มามาจากกรรมวิธีเดียวกันก็ก็หนีไม่พ้น เพียงแต่ว่าการผลิตของเขานั้นเนี่ยมันก็จะมีความ แตกต่าง รูปแบบเปลี่ยนเพี้ยนไปนะก็คือทำให้เราสังเกตได้ง่ายถ้าเราดูดูคุ้นแล้วดูประจำแล้วนั้นท่านดูคลิปผมเนี่ยสำหรับรุ่นนี้ท่านก็จะไม่โดนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวไปดูโคด เงิน หน้าตาเหมือนเดิมครับหน้าตานะผมซูมไวๆเลยครับเดี๋ยวเวลาไม่พอ อันนี้ก็คือวงเดือนเหมือนเดิมนะครับแต่วงเดือนบางนะแต่เป็นโคดเงินนะท่านเห็นไหมครับโคดเงินลักษณะหน้าตาแบบนี้ ส่วนสามโคดเนี่ยเหมือนเดิมนะครับสามโคดสามขาเต่าที่เหลือเนี่ย เหมือนเดิมนี่ก็เป็นวงเดือนบางเหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัวตัดเดียวกัน นะครับเพียงแต่ต่างโค้ดส่วนราคาเล่นหาก็ เล่นกัน หกเจ็ดพัน แปดพัน แล้วแต่สภาพแล้วแต่ความพอใจนะครับ ส่วนโค้ดไม่ได้มีผลต่างเท่าไหร่แล้วแต่ สภาพประกอบนะครับโค้ดก็มีความชอบในลักษณะโค้ดเฮงก็เฮงโค้ดเงินก็มีเงินโค้ดทองก็มีทองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอาจจะเป็นนัยยะของหลวงหลวงปู่ นะหลวงพ่อที่มีเจตนาจะใช้โค้ดนี้เพราะหลวงปู่หลิวนี่เท่าที่ทราบข้อมูลนะเป็นคนจีน ฟังชื่อท่านก็น่าจะเป็นคนจีนอ่ะอันนี้วงเดือนนี่พิเศษนิดนึงครับอันนี้ วงเดือนเป็นหลังสายฝนอันนี้งดงามขึ้นมาหน่อย อันนี้ราคาก็จะกระโดดไปหน่อยละครับแบบนี้ นะ อันนี้ราคาจะก็จะกระโดดไปหน่อย นะท่านดูดีๆ ผิว มีการ ตึงเรียบ สวยนะครับเนี่ยดูตัวหนังสือดูอะไรต่างๆถ้าเหรียญเก๊ก็จะมีเขาเรียกมีความเป็นพิเศษเอ่อมีความเป็นพิเศษที่แตกต่างไปจากเหรียญจริงนะครับ คือมันจะพิสูจน์ง่ายในสายตาที่คนเคยเห็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ถ้าเป็นบล็อกเนี่ย ถ้าเลียนแบบเลียนเก๊มาเนี่ยท่านก็ต้องดูว่าหน้าตามันจะ คงไม่ใช่อย่างนี้ไม่ตึงเป๊ะอย่างนี้นะครับก็จะมียับย่นนะแล้วก็ตัวตัดไม่ใช่เดี๋ยวตอนท้ายจะไปให้ดูตัวตัดนะครับจะไปไวๆ นะครับ อันนี้ก็คือ สองบล็อกที่มีอยู่แล้วก็พอได้แสดงให้เห็นว่าเป็นบล็อกวงเดือนนะครับ เดี๋ยวไปดูบล็อกธรรมดาเพื่อให้เวลามันทัน มาครับอันนี้บล็อกธรรมดาครับ โค้ดเงิน เปลี่ยนจาก เงินตัวเดียวก็เมื่อกี้นี่อันนั้นคือเฮงเงิน นะครับ ไม่มีทอง นะครับอันนั้นดูหน้าตาเหมือนกัน ดูหน้าตาหลวงพ่อไว้นะครับนะฮะ ดูหน้าตาหลวงพ่อไว้อันนี้ก็จะแก่เงิน ก็ผิวพรรณก็จะดูสดใสขึ้นมาหน่อยมาผมเพิ่งแกะจากซีลครับผมก็เก็บผิวไว้นั้นดูหยดเงินอะไรต่างๆให้เกิดธรรมชาตินะครับไม่ขาวแหง นะครับ นะอันนั้นดูข้างหลังอันนี้จะเป็นธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ แผ่นหลังก็จะตึงเรียบไม่มีลวดลายสายฝนหรือว่า เป็นวงเดือนอะไรต่างๆเข้ามาเจือปนนะครับก็จะเป็นแผ่นกระแสเหรียญในการผลิตเท่านั้นเองนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งให้ท่านสังเกต อันนี้เขาเรียกว่า โคดเงินบล็อกธรรมดานั่นตัวตัดก็ไปอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้เทียบตอนท้ายนะครับเทียบตอนท้ายโคดเงิน ผิวนวะเนี่ยจะมีผิวคล้ำก็นี่ก็มีนะครับดำกว่านี่แต่ที่ลุงๆเหลือบๆเนี่ย ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับไอ้ตรงนั้นแต่ของผมไม่เคยมีอย่างนั้นนะ ก็คือว่าอันเนี้ย จะเป็นโคดนะ ที่ว่านะมีเม็ดงาที่เขาเรียกกันนะมีเม็ดงาเขาเรียกว่าแล้วแต่เล่นหานะความนิยมของคนก็ต่างไปนะครับเม็ดงาจะมีเม็ดงาใช่ไหมเห็นเม็ดงาตัวนะมีเม็ดงา นะครับก็บล็อกธรรมดาไม่มีวงเดือนนะครับ นั่นท่านสังเกตพื้นเหรียญท่านสังเกตตัวยันอะไรต่างๆที่ผมให้ให้จดจำเนี่ย เดี๋ยวจุดสังเกตที่ว่าพอจะ ชี้ชัดว่าเก๊แท้เนี่ยพอดูง่ายขึ้นมาอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนะครับอันนี้ให้ดูเหรียญก่อนนะครับดูเหรียญให้ให้ ให้พอเข้าใจซะก่อนโอเคครับ เดี๋ยวไปดูอีก โค้ดทองเดี๋ยวไปดูโค้ดทองนี่ครับโค้ดทอง นะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูหน้าเลยเหมือนกันครับ นะครับ นะโค้ดทองหน้าตาจะเป็นงั้นส่วนโค้ดสาม สามตัวตอกที่เหลือเหมือนกันที่ขาพญาเต่าเรือนยกเว้น หน้าเงินหลังนวะที่เป็นชุดกรรมการแปดร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญตามที่ผมเรียนมาเมื่อกี้นี่นะครับโค้ดทอง ฉะนั้นดูตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับนะดูตัวต่อเหมือนกันเดี๋ยวขอบตัดค่อยมาเล่าอีกทีนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เหมือนกันนะทีนี้เดี๋ยวมาดูจุดสังเกตจุดจ่ายตังอะไรที่ว่าเนี่ยนะเป็นจุดสังเกตก็ได้เป็นจุดที่จะจ่ายตังก็ได้นะครับ คือจุดจ่ายตังผมให้ดูรวมๆเนี่ยคือว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยหน้าตาอย่างเงี้ย ผิวพรรณในลักษณะอย่างเงี้ยตึงแต่อาจจะดำคล้ำกว่านี้ก็ได้นะดูเม็ดเงินนะครับ เงินจะไม่ขาว นะฮะจะไม่ขาวแหงเลยจะไม่ขาวแบบ แบบคอมเมียมนะครับขาว นะฮะ ฉะนั้นท่านดูว่า เลขห้าท่านดูเลขห้าต้องไม่ขาดไม่แหว่งไม่ไม่บิ่นนะครับแต่ว่าบิ่นก็ดูได้ถ้าเผื่อว่าบิ่นจากการผลิตเนี่ยก็เป็นไปได้บางเหรียญก็มีนะครับก็ต้องดูว่ามันมันบิ่นแบบไหนนะครับแต่ว่าศึกษาเหรียญจริงเอาไว้เนี่ยผมไม่มีเหรียญปลอมให้ท่านชมแต่ว่าถามว่าปลอมเยอะผมไม่ได้หยิบมาผมเห็นผมก็รู้ละนะครับเพราะเราดูบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกเหรียญนึงครับ มาครับให้ดูอีกเหรียญอันนี้เป็นเหรียญเพิ่งแกะจากทองออกนะครับ เป็นเหรียญที่เลี่ยมทองอยู่ผมไม่เอาทองเหรียญนี้ผมคืนทองไป ผมชอบแต่เนื้อเหรียญนะครับแต่โคตรเงินเหมือนกันท่านจำไว้นะโคตรเงินจะเหมือนกันงั้น เอ่อนี่จะดูยากนิดหนึ่งแต่เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกสายฝนมีเม็ดงา นี่ตรงนี้จะเป็นเม็ดงาใช่ไหมท่านเห็นเม็ดงาไหมครับตรงนี้สายฝนเม็ดงาก็เป็นบล็อกที่ เล่นหาการแรงเหมือนกันนะมีราคาแตกต่างออกไป เป็นความชอบ ที่มันแปลกแต่ว่ามันติดที่ว่าเลี่ยมผมไม่ได้เอาออกให้ครับ นะครับไม่ได้เอาออกให้เพราะว่าเสียดายเก็บผิวไว้ เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมทองมานะครับ นะครับอันนี้รู้สึกจะนะเม็ดงาครบเครื่องเลย นะเป็นหลังสายฝนครบเครื่องเลยมีบอลเขาเรียกสายฝนมีบอล นะครับ โคตรเงินอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเงินเงินสวยเลยอันนี้ เงินสะพรั่งเลยครับนะก็มีความนิยมชมชอบของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะเป็นเงินพลิกไปดูข้างหลังเห็นไหมฮะสายฝนหน้าหลังก็เรียกสายฝนหน้าหลัง เมื่อกี้ก็มีองค์หนึ่งข้างหน้าวงเดือนอันนั้นก็พิเศษครับหน้าวงเดือนหลังสายฝน นะครับหลังสายฝน คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมมีบล็อกวงเดือนเต็มแต่ข้างหลังไม่มีสายฝนเต็มนะครับมันอยู่ที่การผลิตละอันนี้นะครับ นะ เห็นไหมครับมีความงดงามมีความสวยงาม นะครับเดี๋ยวไปดูผมให้ชมเหรียญเหรียญของผมที่เลี่ยมทองอยู่ นะครับอันนี้แบ่งปันให้ชมเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆอันนี้โคตรโคตรเงินเหมือนกันนะครับอันนี้โคตรเงิน อันนี้วงเดือนเต็มท่านดูนะ จะเห็นตั้งแต่ตรงนี้วงเดือนเต็มเนี่ยมันจะมีติ่งตรงนี้ออกงอกออกมา ติ่งตัวนะเนี่ยงอกออกมาตรงนี้ท่านเห็นไหมแพรมๆเนี่ย นะครับวงเดือนเต็มที่เรียกวงเดือนเต็มแล้วก็ต้องมีตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่าเอาไปไปนับเกณฑ์ที่วงเดือนไม่ใช่นะครับวงเดือนตัดสินกันไม่ได้ ของผมหนาของผมบางมันไม่ได้พูดกันตรงนั้นดังนั้นก็ดูตรงรอเรือสองตัวหรือยอยักษ์เนี่ยนะครับ เนี่ย จะมีขีดตรงนี้อีก นะฮะ เห็นไหมวงเดือนเต็มก็วงเดือนเขาเรียกว่าวงเดือนก็จะหนาแน่นหน่อยอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหม วงเดือนหนาแน่นหน่อย เห็นไหมฮะ วงเดือน วงเดือนหนาแน่นหน่อยเต็มแผ่นเหรียญ นะครับเรียกว่าวงเดือนเต็ม แต่ว่ามันบางตรงไอ้เลื่อมตรงนี้ผมถึงไม่อยากให้ชมแต่ว่าให้ชมเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเห็นรวมไหมครับเห็นรอเรือไหมหัวรอเรือนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปอธิบาย ท่านดูตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็ท่านเห็นรอเรือนะผมจะได้ไม่ย้อนกลับอธิบายเห็นหัวรอเรือนะ แต่นี้หัวรอเรือนะครับนะรอเรือท่านดูวงเดือนแล้วเห็นหัวรอเรืออ่ะทีนี้ผมกลับไปดูฝั่งนู้นเลยไม่ไหว เดี๋ยวเวลาจะไม่พอ มาดูครับข้างหลังเหมือนทั่วไปจะมีสายฝนเป็นรัศมีของเหรียญเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากมายนะครับแต่ที่จะให้ดูดูตอนณตัวนี้ครับ จะมีหางยาวมาชนตรงนี้นะครับ จะมีหางยาวมาชนตรงนี้แล้วท่านมาดูระหว่างเลขหกกับเลขเก้า เลขหกกับเลขเก้าตรงนี้นะครับยันตัวเนี้ย จะไม่มีเลขศูนย์ นะครับเห็นไหมจะไม่มีเลขศูนย์อันนี้ท่านจำไว้นี่แหละเรียกว่าวงเดือนเต็มบล็อกวงเดือนเต็มคือเป็นอีกบล็อกหนึ่ง นะครับดังนั้นหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับสายฝนบางๆ ไปหายเลยทีนี้อ่ะสายฝนบางๆเนี่ยประมาณนี้ ไม่มีอะไรนะครับปกติบางเหรียญก็จะหนาหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะมีเลี้ยวสายฝนพอประมาณนะครับนี่เรียกว่าวงเดือนเต็มการเล่นหาก็แพงคือนิยมเล่นหากันสูงสุด นะราคาบล็อกนี้เล่นหากันสูงสุด แรงสุดทีนี้ก็ไปวัดกันตรงโค้ดอันนี้ของผมเนี่ยโค้ดเงิน ถ้าโค้ดทองก็จะจะแรงกว่านั้นนะครับ ก็คืออันนี้พอให้สังเขป เนาะเพราะว่า มันจะดูไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าเนี่ยครับอันนี้โค้ดเงิน นะฮะโค้ดเงินแต่วงเดือนก็อย่างที่เรียนเนี่ยวงเดือนก็จะหนาแน่นหน่อย นะวงเดือน วงเดือนจะเห็นทั่วเลยโอเคฮะเดี๋ยวผมกลับไปชี้จุดจ่ายตังกันนะครับมาดูจุดจ่ายตังท่านดูคำว่ารวมนะ ท่านดูคำว่ารวมเนี่ยที่เขาดูกันนะครับคำว่ารวม ท่านเห็นรอเรือไหมครับ ผมชี้ให้ดูนี่หัวรอเรือจะยุบไป หัวรอเรือจะยุบไปนะครับนี่จุดสังเกตจุดหนึ่ง นะครับจุดสังเกตจุดหนึ่งอันนี้บล็อกวงเดือนบางนะครับ แล้วก็ดูจำหน้าตาโค้ดนะครับ จำหน้าตาโค้ดโค้ดตอกไม่ใช่โค้ดปั๊มนะครับไม่ใช่โค้ดมากับบล็อกมากับมากับเหรียญ เป็นตอกต่างหาก ไม่โฟกัสอีก นะครับ จำหน้าหลวงพ่อไว้จำหน้าสังฆจายไว้นะครับ แล้วก็ จำตัวณข้างบนไว้นะครับอันนี้มันธรรมดาอ่าเดี๋ยวผมให้มาดูตรงเลขหกกับเลขเก้าที่ว่า เห็นไหมฮะ เลขหกเลขเก้ายันตัวนี้จะมีเลขศูนย์บล็อกอื่นนะฮะจะมีเลขศูนย์เห็นไหมเลขหกกับเลขเก้าส่วนบล็อกเมื่อกี้ ของผมที่ว่าเลี่ยมทองเนี่ยไม่มีไม่มีเลขศูนย์ นะครับอันนี้วงเดือนหลังสายฝนเต็มดูสิฮะ นะก็จะมีความงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าวงเดือนเต็มหลังสายฝนแบบนี้ก็โหราคาไปไกลเลยนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่จะเล่นหานะเล่นชอบกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญนะครับ มาครับ ท่านดูคำว่ารวมนะเห็นไหม ท่านดูคำว่ารวม นะฮะมีมีรอยบุบลงไป รอยบล็อกบุบนะหรือจุดตำหนิที่ทางการผลิตเขา กำหนดเอาไว้หรืออย่างไรผมไม่ทราบนะอาจจะเกิดจากบล็อก อาจจะเกิดจากการ ผลิตหรือว่าเกิดการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่แต่ว่า นั้นบล็อกเนี่ยมันจะมีถ้าตัวไม่มีก็มีอันนั้นเมื่อกี้ โค้ด เงินนี่โค้ดทองไอ้นี่โค้ดเฮงโทษนะโค้ดเฮงนะจะเป็นเหมือนเนี่ยนะครับจำจำให้ดี เดี๋ยวไปอีกสองเหรียญนะ ครับ ท่านดูฮะ รอเรือเห็นไหมครับ หัวรอเรือคำว่ารวมหัวรอเรือนะครับ นะ ท่านดูหัวรอเรือนะผมไม่ชี้แล้วนะครับอันนี้ธรรมดาก็มี นะครับธรรมดาก็มีนะครับ ฉะนั้นจุดอื่นก็จำโค้ดนะครับจำโค้ดแล้วก็ตัวตัดนะ แล้วก็ตัวตัดดูลักษณะของผิวเหรียญอะไรต่างๆมีความตึงมีความคมชัด ของตัว เลขยันต์ต่างๆตัวอักขระต่างๆนะครับ มาครับ เห็นไหมครับรอเรือท่านดูเลยรอเรือก็ได้นะครับก็จะมีจุดสังเกตพอสมควรเห็นไหมรอเรือจะยุบไป หัวรอเรือจะยุบไปนะ เห็นไหมหัวรอเรือจะยุบไปเป็นรอยมันเล็บจิกเข้าไปเนาะ นะครับนะดูตรงนั้นแล้วก็เมื่อกี้ของผมวงเดือนเต็มเนี่ยที่ว่าอยู่ในเลี่ยมนะให้ดูไปแล้วเนาะนั่นนะมีครับแต่ถามว่าองค์ไม่มีมีไหมมีองค์นี้ครับเดี๋ยวมาดู นี่ครับมาดูพระเอกองค์นี้นะหลังสายฝนหน้าสายฝนนี่ เห็นไหมฮะ อันนี้ไม่มีรอเรือไม่มี ท่านดูครับ เห็นไหมฮะ คำว่ารวมปกติ อันนี้ก็คือจะอีกบล็อกหนึ่งอีกตัวตัดหนึ่งนะครับอีกบล็อกหนึ่งอีกตัวตัดหนึ่งถ้าถามว่าไม่มีตรงนี้ก็มีถ้าท่านไปดูแต่ว่าท่านต้องดูจุดอื่นประกอบก็แปลว่าไม่ใช่บล็อกนี้ต้องเป็นบล็อกแบบนี้ ถูกไหมครับต้องเป็นบล็อก สายฝนแต่หรืออาจจะเป็นบล็อกธรรมดาของบล็อกอื่นก็มีอีกนะครับซึ่งมันมีหลายหลายหลายบล็อกนะครับเรียนตามตรงว่าเพราะว่าการผลิตนี่ค่อนข้างมากนะครับเกือบ สี่หมื่น เหรียญแต่ก็ได้รับความนิยมตอนนี้ก็ค่อนข้างหายากแล้วก็ราคาแพงตั้งแต่ปี หกสิบ มาแล้วครับราคาแพงนะ ก็มันจึงมีการทำเก้เลียนแบบกันมามากมายก่ายกองอันนี้คือคือความ ตั้งใจในการที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมตามประโยชน์ให้กับนักสะสมรุ่นใหม่ๆได้เช่าหาเหรียญที่มันมีความแท้แน่นอนความจริงเวลาท่านเก็บสะสมไว้เป็นสมบัติให้ลูกหลานในวันข้างหน้าเนี่ย ก็จะได้มีความภูมิใจจะได้มีพุทธคุณอย่างเต็มเปี่ยมโดยเฉพาะรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ค่อนข้างเล่นหากันคึกคักแล้วเป็นรุ่นที่ สองอภิมหาเคจิ ดังแห่งยุคนะได้มารวม สร้างได้มาร่วมสร้างรวม มวลสารต่างๆพิธีใหญ่ต่างๆให้เกิด ให้เกิดพุทธคุณเข้มขลังที่โด่งดังมากอีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูตัวตัดเนาะ มาครับ มาดูตัวตัด พอเห็นเนาะ อันนี้วงเดือนครับ คู่นี้วงเดือน คู่นี้วงเดือนเนี่ยธรรมดา โค้ดเงินกับโค้ดทอง ส่วนสองเหรียญนี้เป็นโค้ดเฮงกับโค้ดเงินนะครับ ดังนั้นก็คือดูตัวตัด เดี๋ยวผมซูมมาดูใกล้ๆนิดหนึ่ง เห็นไหมฮะ ตัวตัดเดียวกัน อีกคู่หนึ่งตัวตัดเดียวกัน อย่างนี้เป็นต้น ท่านดูให้ดีนะครับ ตัวตัดเดียวกันนะ มีตัวตัดเดียวกันสองเหรียญที่อยู่คู่กันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนะครับ มาดูอีกฝั่ง ดังนั้นผมพูดไว้ท่านจำได้เนาะ อันนี้ก็คือวงเดือนคู่นี้ ผมกลับมาด้านนี้ แล้วก็นี่เป็นโคดเงินกับโคดทองนะ อีกตัวตัดหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ให้ดูใกล้ๆ ดูตัวตัดใกล้ๆว่ามันมีความแตกต่างไง แล้วบ่งบอกไงว่าคนละตัวเห็นไหม ท่านดูตรงพญาเต่าตรงนี้นะครับ เนี่ยขอบตรงนี้เนี่ยตัวตัดบ่งบอกถึงตัวตัดเดียวกัน ซี่เดียวกันเลย ดี เอ็น เอ อันเดียวกันนะครับ ตรงนี้ เอาทีนี้ผมพูดผิดหรือคลาดเคลื่อนก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าผมบอกว่าคู่นี้วงเดือนใช่ไหมครับ คู่นี้วงเดือน เพราะว่าเหรียญไม่มีเท่านี้เนาะ เดี๋ยวดูวงเดือน เพราะเหรียญเลี่ยมพลาสติกไม่ได้มา นี่วงเดือน อ่ะผมแยกออกมาให้ดูเลย ว่าวงเดือนจริงไหม นี่เห็นไหมครับ วงเดือน เห็นไหมครับ วงเดือน โคตรเงินกับโคตรทองในวงเดือน เห็นไหมนี่โคตรทอง นี่โคตรเงิน เห็นไหมไอ้โคตรเฮง โคตรเฮงก็โคตรเงิน โทษทีสลับสับสนหน่อย เพราะว่ามันมีสี่เหรียญนะ ครบสี่ ครบโค้ดนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นสลับบล็อกนะครับ ก็เลยให้ท่านเรียนรู้ในลักษณะที่ค่อนข้างจะงงๆหน่อย แต่อย่างน้อยก็ต้องได้ประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดให้กำลังใจกันนะครับ ก็ขอให้มีเงินมีทองนะครับ มีเฮงนะครับ นี่เฮงเงินทองเลยนะครับ ขอให้เฮงเฮงรวยๆ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ